สวัสดีค่ะ ดิฉันสิตาพัฒน์จินตนานนท์ พนักงานธุรกิจสาขาอาวุโส ปฏิบัติงานด้านการเงิน ปัจจุบันได้รับตำแหน่งให้เข้ามาช่วยปฏิบัติงานด้านสินเชื่อ และปฏิบัติหน้าที่เป็น พี อาร์ Branch ประจำสาขาพุทธมณฑลค่ะ ก็ขั้นแรกเราจะมีการกำหนดเป้าหมายของแต่ละส่วนงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าสินเชื่อ จะมีเป้าหมายที่เราได้รับมาจากทางธนาคาร หลังจากนั้นเราก็จัดลำดับความสำคัญของงาน เมื่อเรามีการจัดลำดับความสำคัญของงานเรียบร้อยแล้ว เราก็ปฏิบัติงานลงมือทำแล้วก็ติดตามผลเพื่อให้ดูว่างานที่เราทำลงไปอะค่ะ มีผลของการปฏิบัติงานเป็นยังไง มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เพื่อที่เราจะได้มีการแก้ปัญหาให้ทันกับกำหนดเวลาที่เรามี เวลาที่ลูกค้าเข้ามาขอทางด้านสินเชื่อนะคะ ก็เราก็จะมีการสอบถามข้อมูลลูกค้า แล้วก็ตรวจสอบจากเอกสารลูกค้าเข้ามาได้เลยว่าเอกสารรายได้เป็นยังไง ภาระเครดิตเป็นยังไง ซึ่งเราก็ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเข้ามา เราก็จะพีวงเงินเบื้องต้นให้กับลูกค้า ทำให้ลูกค้าทราบว่าเขามีปัญหาด้านไหนไหม หรือว่าเราจะก็จะมีการแนะนำว่าถ้าเกิดปัญหาไม่สามารถกู้ท่านเดียวได้ ก็ให้หาผู้กู้ร่วมเพิ่มเติมที่เป็นมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนะคะ เข้ามากู้เพื่อที่จะให้ให้ลูกค้าได้วงเงินตามวงเงินกู้ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ในช่วงสิ้นวันของแต่ละวันหรือว่าช่วงเช้าที่เราเข้ามาทำงาน เราก็จะมีการตรวจสอบพวกโบรชัวร์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์การเงิน เคาน์เตอร์สินเชื่อ ว่ามีผลิตภัณฑ์ไหนที่ว่า หมดระยะเวลาการยื่นแล้ว หรือหมดระยะเวลาการทำนิติกรรม หรือกรอบวงเงินเต็มแล้ว เราก็จะนำออกจากตัวเคาน์เตอร์ต่างๆนะคะ เพื่อคอยอัปเดต หรือว่ามีข้อมูลข่าวสารอันใหม่ที่ว่าผลิตภัณฑ์อันใหม่ที่ออกมา เราก็จะมีปริ้นให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเหมือนได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนกับลูกค้าทุกท่านค่ะปกติแล้วเวลาที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะคะ เราก็จะมีการศึกษาข้อมูลก่อนล่วงหน้า เพื่อที่ว่าพนักงานทุกคนจะได้เข้าใจตรงกัน แล้วก็สามารถสื่อสารให้กับลูกค้า เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วกับทางลูกค้า แล้วก็ลูกค้ามีความเข้าใจตรงกันกับทางธนาคารค่ะ ก็ปกติแล้วก็จะมีการเป็นประชุมประชุมสาขาของทางธนาคารนะคะ ปกติเราก็จะมีการประชุมกันทุกๆสัปดาห์ จะมีการประชุมทั้งผลิตภัณฑ์เงินฝาก ผลิตภัณฑ์สินเชื่อ ว่าในช่วงนี้มีผลิตภัณฑ์อันไหนออกใหม่บ้าง แล้วก็กลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มลูกค้าแบบไหนที่สามารถยื่นเรื่องได้ หรือว่า มีหลักเกณฑ์อะไรบ้างที่เราจะต้องมาคุยในหลักเกณฑ์ข้อระเบียบวิธีปฏิบัติกันค่ะ การที่เรามีการอ่านข้อมูลแล้วก็มีการมาแชร์ข้อมูลกันระหว่างเพื่อนเพื่อนพนักงานนะคะทำให้ทุกคนนะคะได้รับรู้เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ให้คำปรึกษาให้กับลูกค้าให้บริการได้อย่างถูกต้องรวดเร็วทำให้ลูกค้าค่ะเกิดความประทับใจกับทางธนาคารค่ะ การดูแลภาพลักษณ์ที่ดีของสาขาค่ะ มันไม่ใช่แค่เป็นการดูแลแค่สภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งต่างๆ ซึ่งสภาพแวดล้อมอะค่ะ พนักงานทุกท่านรวมทั้ง พี อาร์ ก็ช่วยกันดูแลสาขาให้มีภาพลักษณ์ที่ดี แต่ว่าภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรนะคะ มันจะต้องขึ้นอยู่กับการให้บริการกับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งพันธกิจของเราก็คือทำให้คนไทยมีบ้าน ก็คือจะยึดหลักในการให้บริการ เวลาที่ลูกค้าเข้ามาให้บริการ เราจะพยายามช่วยเหลือลูกค้าทุกๆราย เพื่อให้เขาได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และก็รวดเร็ว ให้เขาเกิดความประทับใจกับทางธนาคาร พันธกิจของเราคือทำให้คนไทยมีบ้าน เราก็จะมุ่งเน้นการให้บริการเพื่อทำให้คนไทยทุกคนนะคะ สามารถมีบ้านเป็นของตนเองได้ค่ะ